บางทีในโลกออนไลน์มันก็จะมีคนที่อยากรู้อยากเห็น บางส่วน เราถึงบอกว่า เวลามาเจอหน้างานอะคุยกับเราได้ จริงๆเราสองคนก็คือไม่มีอะไรหรอกการใช้ชีวิตก็คือบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องส่วนตัว รู้เท่าในสิ่งที่พวกเราอยากให้รู้ สิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าอยากบอกให้รู้ ไหนๆเราเรียกเขาว่าหมามีเราเรียกเขาว่าป๊าปีเราเรียกเขาว่าสไมลี่เรียกว่าฟริ้งเรียกว่าแดงเรียกว่าชิงชิงทุกคนก็คือคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกคนช่วยเป็น บุคคลที่ไม่ว่าใครจะว่าอะไรเราก็แล้วแต่อย่างน้อยเราหันไปแล้วเรารู้สึกเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันหรือมีเกราะคุ้มกันที่อยู่ข้างๆเราเสมอ สิ่งที่สัมผัสได้คือ พอทุกคนสัมผัสได้ว่าอิงล็อตไม่เหมือนเดิม มันเหมือนยิ่งกดดันพวกเราแล้วเรารู้สึกว่าถูกจับผิด เราจะเข้าหากันเองโดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสบายใจแบบนี้ ทุกคนก็จะเรียกว่าโมเมนต์ธรรมชาติ